ด้วยการพลาดดำลูกสุดท้ายในการทำแม็กซิมัมเบรกถึง3ครั้งในปี2015 2016และปี2025จนผู้คนเรียกกันว่าเขาคือราชาแห่ง140และในรายการซาอุดีอาระเบียมาสเตอร์2025แม้เอฟจะสามารถทำแม็กซิมัมเบรกได้สำเร็จแต่ฟ้าก็ไม่เป็นใจเตะ็อกเก็ตมาทำา2แม็กได้ในเกมหลังและถูกหานเงินรางวัลจาก2ล้านเหลือเพียง666,000บาท รายการถัดมาพิเทพชัยยาดูเหมือนจะมุ่งหน้าลาแม็กซิมัมเบรกอย่างบ้าระห่ำเรียกได้ว่ามีโอกาสเมื่อไรจะใส่แม็กอย่างเดียวจนสามารถเก็บแม็กซิมัมเบรกเพิ่มได้ในรายการอู่ฮั่นโอเพน2025อีกหนึ่งครั้งและตอนนี้มีสถิติแม็กซิมัมเบรกรวมอยู่ที่6ครั้งแล้วเ,เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเอฟจะสามารถข้ามผ่านสถิติแม็กซิมัมเบรก17ครั้งของอันดับหนึ่งอย่างรอนนี่ไปได้ไหมมาร่วมส่งกำลังใจให้นักสนุกเกอร์ไทยกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยกันสิครับ